ฝนก็ลงเม็ดปล่อยๆ ไอ้ตัวนี้ข้ามฝั่งมาขอกินค่ะ นู้นไปอยู่ฝั่งนู้นกัน แล้วก็โหมันข้ามมาแม่อ้อมก็เสียวกัน โอ้ยตายแล้วตอนนี้วันนี้ก็ไม่เจอไอ้ตัวที่ตาเจ็บอะไม่รู้มันอยู่ไหนอะ กินไปก็ระแวงไป เดี๋ยวไปดู เหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยแม่อ้อมอุตส่าห์มานะเนี่ยแม่อ้อมหาไม่เจอมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ แม่อ้อมมายาใส่อาหารเปียกให้มันกินแล้วค่ะ คือเดี๋ยวยาเห็บหมัดแม่อ้อมจะมาให้มันกิน แล้วอีกตัวนึงอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยไอ้ตัวไม่สบายเนี่ยตัวหนักเลยอ่ะ ตัวนี้ทำหน้าตามาขอกินค่ะ เห็นเราให้ไอ้ตัวนี้ก็ข้ามมาดูหน้าตาทีคะ ขอกินด้วย รถเมื่อกี้รถเยอะมากรถแบบรถใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะดีนะว่าแม่อ้อมก็แบบว่า ต้องไปจอดรถอยู่ตรงคอสะพานนู้นฝั่งนู้นนะคะแล้วก็โบกรถโอ้ยตายตายตายมันข้ามกันมันช่างไม่กลัวเลยอ่ะ โอ้ย แล้วมัน slope นะรถแม่อ้อมก็เสียวจะถลายแม่อ้อมขับข้ามไปข้ามมานะคะแต่พอดีรถมันช่องว่างมันจะเยอะไง โอ้ตายตายตายแล้วอีตัวหนึ่งมันไปไหนเนี่ยลูกฮะ มันไปไหนอะคะ แม่อ้อมมันสงสารไอ้ตัวนั้นมากเลยมันตัวผู้อะค่ะ แล้วถ้าเกิดมันมาแล้วมันก็ไม่ได้กินอะสิเนี่ยฮะ จะให้มันกินยาซะหน่อยหนึ่งเพราะมันหนักมาก ไอ้ตัวนี้ยังระแวงระแวงหน่อยๆนะคะตัวผู้อยู่ฝั่งกันนู้นค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว มอเตอร์ไซค์ออกมาก็กลัว คือความที่เราห่วงอะแม่อ้อมห่วงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแม่อ้อมจะมาไม่ได้เพราะว่าเมื่อวานนี้แบบมันยุ่งมากเลยอะ คือตอนนี้ก็คงต้องมาทุกวันนะคะเพราะว่าห่วงมัน คราวนี้ไอ้ตัวนี้มันไปไหนเนี่ย กำละ ตอนแรกแม่อ้อมตกใจเลยนะมาไม่เจอนะที่ไหนแล้วหันไปเอ้ามันอยู่ฝั่งนู้น มาไม่เจอมันมันไปนั่งอยู่ฝั่งนู้นพอฝนตกมันถึงข้ามมา กินหมด มีอาหารเปียกด้วยไง กินยาให้หมดนะโอ้ย กินให้หมดนะลูก เดี๋ยวแม่อ้อมจะยืนสักพักรอไอ้ตัวนู้นก่อนนะคะ ยังไม่ทันจะกินหมดดีเลย ผู้ชายไปทางนู้นละ ยังไม่ทันจะกินหมดดีเลย นี่ตัวนี้ก็มีเห็บเหมือนกันแหละ เดี๋ยวแม่อ้อมจะเอายากำจัดเห็บมาให้มัน มันไปไหนเนี่ยแม่อ้อมยืนสักพักแล้วยังไม่เห็นมันเลยนะคะ หามันไม่เจอ ไม่ต้องข้ามไปแล้วนะ เดี๋ยวรถทับ จะข้ามไปทำไมเนี่ยยัง แม่อ้อมกลับก่อนแล้วล่ะค่ะ